ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาตามติดชีวิตศิษย์การบินกันนะคะ คุณเต้จ๋าขอคุยด้วยได้ไหมคะ ค่ะตอนนี้เรียนเป็นไงบ้าง
โอ้โหสนุกมากครับ
จริงเหรอคะอันนี้ยากไหมคะอันนี้อะไรบ้างคะ
อ๋ออันนี้ก็คือเวลาเลี้ยวครับก็มองขอบฟ้าครับแล้วก็กลับมาแบงแล้วก็ย้อนกลับไปมองขอบฟ้าอีกรอบหนึ่ง
อันนี้แปลว่าอะไร
altimeter เป็นเครื่องวัดใน TFD ครับ
โอ้ยเข้าใจเลยค่ะ
เราเอาไว้เช็คความสูงของเรา
ความสูงของเราแบบสูง160
ครับไม่ได้ครับ
ไม่ได้เหรอคะอะไรความสูงของเราคือความสูงของเราจากพื้นดินอย่างเงี้ยเหรอ
จาก เราปรับได้ครับ
เอาแปลว่าเราอยากตัวสูงเหรอ
ว่าจะ ไม่นะครับเราปรับในเครื่องปรับ
อ๋ออ๋ออ๋อเหมือนว่าเราอยากบินสูงๆเราก็ปรับอย่างนี้ป่ะคะ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดต่ำสุดนี้บินได้เท่าไหร่
ผมขออนุญาตส่งไลน์ไป
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะปอนก็มาอยู่ที่โรงเรียนการบิน Bangkok Air Aviation Training Center ค่ะซึ่งสาเหตุที่ปอนมาที่เนี่ยเลยนะคะก็คือปอนจะมาดูว่าเหล่าศิษย์การบินเนี่ยเขามีการเตรียมตัวก่อนการบินภาคอากาศกันยังไงบ้างตามปอนมาดูกันเลยค่ะ
คุณต้อง set COM 1ไปที่ความถี่เท่าไหร่รู้ไหม
ตอนนี้นะคะน้องๆศิษย์การบินนะคะก็ได้เรียนเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวปอนเนี่ยจะลองเข้าไปสัมภาษณ์กันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงบ้างค่ะที่กำลังจะได้ขึ้นบินจริงๆค่ะน้องๆเนี่ยมีการฝึกเตรียมการบินยังไงบ้างคะสำหรับวันนี้
ค่ะก็ระหว่างเลิกเรียนนะคะเราก็ได้ทำการ dry run หลังเลิกเรียนเหมือนฝึกฝนก่อนที่จะไปทำการบินจริง
เดี๋ยวนะคะ dry run นี้คืออะไรคะช่วยอธิบายได้ไหมคะพอดีว่าไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยค่ะ
เหมือนว่าเราทำ procedure เหมือนเราบินเครื่องจริงครับแต่ว่าเราไม่สามารถไปอยู่บนเครื่องจริงได้ตลอดเวลามีอุปกรณ์
อื ม ค่ะ
แล้วก็จินตนาการว่าปุ่มนี้อยู่ตรงนี้ปุ่มนี้อยู่ตรงนี้ครับ
อ่า ก็คือ
ซ้อมบ่อยๆใช่ครับ
ทำที่ไหนก็ได้อย่างนี้ป่ะคะ ก็คืออยู่บ้านก็ได้รันได้ก็คือเหมือน mock up ขึ้นมาเองเลยก็คือแบบฝึกเลยว่าทำยังไงใช่ไหมคะได้ข่าวว่าวันนี้เป็นวันแรกเลยใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเราต้องไปทำกิจกรรมอะไรยังไงต่อกันบ้างคะวันนี้
ใช่ครับได้รันได้ครับ ครับ
ค่ะก็เดี๋ยวจะไปไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ค่ะก็อยากให้การเรียนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
อืม อื เรียกว่ามูเตลูกันก่อน
ใช่
ครับ
ใช่ไหมคะค่ะแต่ว่าที่ปอนได้ยินมาเนี่ยวันนี้เราจะไม่ได้ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะคะเห็นว่าจะมีการรับน้องด้วยเป็นยังไงบ้างคะเตรียมพร้อมทำใจไว้หรือว่ายังไงบ้างหรือยังคะ
ค่ะ
ครับทำใจไว้ส่วนหนึ่งครับ
No.
ทำใจไว้ส่วนหนึ่งแปลว่าจะต้องมีมากกว่าที่คิดไว้อย่างนี้เหรอคะ
ก็คือครับ คิดว่าอย่างนั้นครับ
ไปเตรียมตัวเตรียมใจกันดีกว่า ไปเตรียมให้พร้อมว่าวันนี้เนี่ยจะได้ทั้งไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เตรียมตัวรับน้องกันเลยค่ะ ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
Engine failure during take off roll นะครับ Throttle idle brake apply wing flap retract mixture control idle cut off magneto switch off standby off master switch off
ค่ะก็เป็นอีกวันหนึ่งค่ะที่ปอนมีโอกาสได้อยู่กับศิษย์การบิน ซึ่งปอนได้ยินมาว่าวันนี้ค่ะ เขาจะมีการเรียนการสอนในห้องจำลองการบิน หรือว่าห้อง simulator ค่ะ ซึ่งปอนเนี่ยไม่เคยเข้าไปในห้อง simulator แล้วก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย วันนี้ปอนตื่นเต้นมากค่ะ ปอนก็เลยจะพาทุกๆ คนไปดูค่ะว่าหน้าตาของเจ้าห้อง simulator เนี่ยเป็นยังไง ตามปอนมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้นะคะปอนอยู่กับคุณครูนะคะ ซึ่งคุณครูเนี่ยก็คือกำลังสอนกันอยู่เลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะก็วันนี้ค่ะคุณครูต้องสอนหรือว่าต้องทำอะไรยังไงในซิมบ้างอะคะ
ก็สิ่งที่เราทำในสิ่งตอนนี้ก็คือเป็นการ dry run ทางลูกศิษย์ก่อนที่เราจะไปบินในเครื่อง flight จริงครับ ก็เพื่อให้ลูกศิษย์มีความพร้อมทั้งในเรื่อง procedure แล้วก็การ บินที่ smooth ครับ เพราะว่าการฝึกเนี่ยมันยังไงก็จะต้องเริ่มจากพื้นดินก่อนที่จะขึ้นไปบนฟ้าครับผม การฝึกตรงนี้คือเป็นเพื่อเป็นการให้ศิษย์ได้เตรียมตัว
อื
ในการ
ม
ให้ procedure เวลาขึ้นบินเนี่ยมีความลื่นไหลและไม่มีการหลงลืม procedure ครับ เพราะว่ายังไงสิ่งที่เรา
อืม
concern ที่สุดคือเรื่อง safety ครับผม
ค่ะหลังจากที่ทำการฝึกในห้อง simulator เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะทำการขึ้นบินจริง ๆ ค่ะ จะต้องมีการมานั่ง brief กันก่อนค่ะว่าการขึ้นบินครั้งนี้นั้นจะต้องทำอะไรบ้าง จะต้องฝึกอะไรบ้าง ขั้นตอนในการบินเป็นยังไง สภาพอากาศเป็นยังไงค่ะ ค่ะแล้วเดี๋ยวโปรแกรมต่อไปที่เราจะตามไปดูกันนะคะ ก็คือเป็นโปรแกรมสำคัญเลยค่ะ ก็คือเป็นการถ่ายรูปกันระหว่างครูและศิษย์การบินค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้นะคะปอนอยู่กับครูการบินโรงเรียน BATC ค่ะ อยากให้คุณครูนพช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมพลอากาศตรีปีกร ตรีมณีสิทธิ์เป็นผู้อำนวยการการบินของโรงเรียนการบิน BATC ครับ
คุณครูคะถ้ามีคนสนใจอยากจะมาเรียนบินที่นี่ค่ะ คุณครูคิดว่าทำไมถึงต้องมาเรียนที่นี่คะ
โรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนในเครือของบริษัท Bangkok Airways นั่นหมายถึงว่าเราจะมีความเป็นมาตรฐานในเรื่องของการเรียนการสอน อีกทั้งเรามีสนามบินเป็นของตัวเองที่มีความพร้อม ที่จะฝึก ศิษย์การบินของเราให้มีความรู้ความสามารถ เรามีเครื่องบินที่จัดหามาใหม่ มีสนามบินที่เป็นมาตรฐาน
ค่ะ
มีพื้นที่การฝึกที่ปลอดภัย
ค่ะ
อีกทั้งมีครูการบินที่มีประสบการณ์สูงมาก
คนที่สนใจเนี่ยค่ะเขาจะสามารถติดต่อทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ครับช่องทางที่เราเปิดไว้มีหลายช่องทางมากครับ
ค่ะ
ตามรายละเอียดที่ อยู่ด้านล่างครับ
ค่ะคุณครูคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ยินดีครับ